มือเดียวก่อนนะ เดาะบอลมือเดียวก่อนเพื่อที่จะทำให้เคยชินครับเอามือเดียวก่อน ข้างเดียวครับข้างเดียวไม่สลับข้างนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการนะครับทำให้นักกีฬาเกิดความเคยชินนะครับ หน้ามือหลังมือนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ control ลูกบอลครับผม สลับข้างครับผม เห็นไหมครับ นี่อะไรอันนี้เป็นอดีตทีมชาติเยาวชนทีมชาติเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้เขาไว้พุงนิดหน่อย <laughs> ต่อไปนะครับหันหน้ามาทางนี้ครับ สลับสองข้างครับ คือให้เหนือหัวนะครับมันต้องให้เหนือหัวนิดนึงนะครับ ให้รู้จัก control นะครับอันนี้ก็คือ control อยู่กับที่นะครับ อันนี้คือการ control อยู่กับที่การ control เคลื่อนที่ด้วยมือเดียวนะครับ กลับครับ มือเดียวนะครับ นี่เริ่ม control เริ่มยากขึ้นนะครับเริ่มยากขึ้น เปลี่ยนข้างครับสลับข้าง เคลื่อนที่ อันนี้เมื่อก่อน basic ดีมากนะครับ ครับคราวนี้ เพิ่มความยากนะครับหยุดก่อนนะครับ control ด้วยมือข้างเดียวนะครับ เคลื่อนที่ หลบโต๊ะ นะครับสร้างโต๊ะเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็ให้นักกีฬาเคลื่อนที่ หลบโต๊ะนะครับ เพื่อเขาจะได้ มีการเคลื่อนที่ที่ดีด้วยแล้วก็ อย่างนั้นแหละครับ นะครับแล้วก็สลับมือกันนะครับสลับมือกัน ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็สองมือครับสองมือ วนรอบโต๊ะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้นักกีฬาพักก่อนนะครับเพราะว่านักกีฬาเราจะเหนื่อยง่ายครับ